ทีมงานกระพง อ่า โอ้ ได้ยินนินยักษ์นินยักษ์ทางนี้นินยักษ์อ่า นั้นกระพงสองตัวโอ้โห วุ่นวาย จัดไปครับ ทีมงานเรา กำลังวุ่นวายครับ โอ้ สะดุ้งเหรอพ่อสะดุ้ง โอ้ อืม โอ้โห เออ อึ๊บ อืม เงาน้ำป่า อะไรอะไรโอ้ย โอ้ย กระโหติดสะดุ้ง
เอาเรือมาเอากระโห้หน่อย
กระโหติดสะดุ้ง
เอาเรือมาเอากระโห้หน่อยอุ้ยปลาอะไรอ่ะ
อันนี้ก็กระโห้ เอา โอ้ยสะดุ้ง กระโห้ติดสะดุ้ง
เนี่ยเนี่ยอยู่ยอเนี่ยยอยอ
เออ กระโห้ติดสะดุ้ง โอ้ โอ้ โอ้ย ยังใหญ่
ไหนใครพอ